Aria.
สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับกับพ่อนิโคลอีสาน NZ ครับเมื่อนี้ผมได้พาหลานน้อยครับหลานน้อยมาว่าสิมาเบิงไอ้มาเบิงซิวครับมาเบิงแมวน้ำจังว่าสิเห็นว่าแมวน้ำมื้อนี้ Where we here Jason uh what the name?
Um,
Ala Moana.
Aramoana.
<laughs> Yeah.
Aramoana.
โอ้ยเอื้อนชื่อยากครับ มันเป็นชื่อไอ้ภาษาท้องถิ่นเพิ่นครับ ว่าสิมาเบิงซิวอ่าแมวน้ำครับ เบิ่งนะครับไอ้ด้านหัวมือนี่สิเป็นในท่าเรือเก่านะครับนี่ เป็นท่าเรือเก่าตั้งแต่สมัยโดนๆพุ่นละครับ มองพื้นผมยางอยู่นี่ก็เป็นอันนี้เป็นไอ้ไม้หมอนในรถไฟครับนี่ มองที่ว่าสมัยโบราณเพิ่นเอาเรือมาเพิ่นก็สิเอามาจอดนี่ครับ มาจอดนี่ล่ะมาจอดนี่แล้วก็เวลาเพิ่นเอาของเอาหยังลงก็เอามาลงฟังนี่ครับคุณครับ เห็นบ่ไอ้โค้งไม้เก่าโค้งไม้หยังครับ ยังยังเหลืออยู่ครับนี่ ยังเหลืออยู่ ตั้งแต่โดนแล้วครับ ตั้งแต่น่าจะเป็นร้อยปีแล้วครับนี่ทางพุ่นก็เป็นในที่เพิ่นมาเบิงนกไอ้อบตอดครับเพิ่นเอิ้นอบตอดเนาะนกลูกมันนี่โตซ้ำเป็ดเทพพุ่นล่ะครับ บ้านเฮาเอิ้นพุ่นละลูกมันโตทอเป็ดเทพครับพุ่นอยู่โอ้นครับพุ่นน่ะมันสิมีหอให้เบิ่งอยู่พุ่นครับ แต่ว่าอันนั้นเฮาต้องได้ไอ้ซื้อตั๋วเข้าไปเบิ่งฟังทางนี้ก็งามครับนี่ฟังทางนี้ทางทางพุ่นก็เป็นชายหาดครับชายหาดก็ไปพูนล่ะครับมื้อนี้คนก็มาหลายครับ เบิ่งดูไอ้ข้างหน้านี้ ข้างหน้านี่เขาเจ้าก็มาดำนี่ครับ มาดำไอ้มาดำน้ำเบิ่งทรงเขาเจ้าสิมาเก็บเอาไอ้บักหอยครับ เก็บหอยดำหอยดำหรือมายิงปลาครับ เพราะว่าซุมนี่เพิ่นมาเรียนครับ เพิ่นเป็นนักเรียนหรือบางเที่ยเพิ่นก็อาจสิมาเรียนหนังสือหรือมาหยังครับ บางเที่ยเขาเจ้ามาหัดไอ้ดำน้ำหัดหัดหยังครับเบิ่งดูครับ โอ้สิเห็นบ่น้อครับนี่แมวน้ำมื้อนี้แต่ว่าปกตินี่แมวน้ำมันก็สิขึ้นอยู่พุ่นล่ะครับ อยู่ข้างหน้าพุ่นครับ แต่ว่ามื้อนี้ไอ้มีคนมาดำน้ำครับ
You're like Aria wants to say hi to the camera. Say hi to the camera. Hi. Say hello, Thailand.
Hi Alia. <laughs> เบิ่งดูครับไปหลานสาวน้อยครับพาหลานสาวน้อยมาย่างมื้อนี้
Aria, no running, Aria.
อันนี้ลิลี่ไอ้ who's Lily?
Me.
Oh, you Lily. This one มินมินไอ้ลิลี่กับจัสมินครับ หลานสาวครับ หลานแฝดพุ่นละครับ อยู่โอ๊กแลนด์พุ่นละสาวน้อยนี่บ่แม่นธรรมดาครับ นี่เต้นเก่งเด้นี่ You got a TikTok ได้
Yeah.
น้อยมี TikTok ได้ครับนี่ ว่าเมื่อนี้พาหลานสาวมาเบิ่งไอ้แมวน้ำครับ โอ้ย่านบ่เห็นดอกครับมื้อนี้ คนมาหลายบางเที่ยแมวน้ำเขาก็บ่ขึ้นครับ แต่ว่าอากาศดีนี่ปกติเขาต้องขึ้นครับ
Did you take? No? Why? I want to take photo.
เบิ่งดูครับทางพุ่นในมีเรือใหญ่เพิ่นดูดขี้หินดูดหยังออกจากร่องน้ำเรือใหญ่ครับพุ่น เห็นบ่ เพิ่นสิดูดแล้วบัดนี้เพิ่นสิเอาไปปล่อยพูนครับ ทะเลลึกพุ่นละ อันนี้เป็นทะเลใหญ่แล้วครับ อันนี้เป็นมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วครับแล้วก็ เรือใหญ่เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็เข้ามาเลยครับป้องนี่ละแล้วก็พูนละครับ เข้าไปมองพอร์ตชาเมื่อที่ผมไอ้เคยพาพี่น้องไปเลาะเที่ยนึงแล้วครับ แล้วก็เข้าไปพุ่นละครับ ในเมืองพุ่นละ ตั้งแต่สมัยโบราณเพิ่นเพิ่นเฮ็ดไอ้ เป็นท่าเรือเนาะครับเนาะท่าเรือหมอง มันเอาของลงเรือเอาหยังล่ะครับ เป็นท่าเรือตั้งแต่สมัยเก่าครับ ตอนนี้เพิ่นบ่ได้ใช้งานแล้วครับ แต่ว่ามันหันเป็น ที่ผู้คนมาย่างเนาะครับเนาะมาย่างบางเที่ยเขาเจ้าก็มาเบิ่ง ไอ้แมวน้ำครับ หรือมาเบิ่งไอ้หน้าทะเลครับ เพราะว่าวิวก็งามครับสองฝั่งเลยครับ วิว งามครับ หรือคนมักซิดปลาซิดเบ็ดซิดปลาก็มาซิดได้ครับ
Unicorn go.
อยู่นี่เพิ่นบ่ห้ามครับ แต่ว่า
Oh, that's a big rock.
อ่าก็ต้องรู้จักเนาะครับเนาะยามมาซิดปลาก็
Daddy, can I throw this in the ocean?
ต้องรู้จักว่าปลาอันไหนได้เอาได้ขนาดใดขนาดใดเนาะครับเนาะ
Hey! Can I try? I want to try.
โอ้น้ำทะเลนี่ ใสครับ
Yes.
คนก็มาหลายอยู่ครับเมื่อนี้คนก็มาย่างหลายอยู่ เพราะว่าอากาศก็ทรงดีครับ เบิ่งดูครับเพิ่นเอาหินก้อนใหญ่ๆครับ มาเทเฮ็ดบ่ให้น้ำมันเซาะเนาะครับเนาะ แล้วก็เอาดินถมมาเรื่อยๆครับ แล้วก็ หม้อง ทางย่างรางอิหยังนี่ สมัยก่อนเพิ่นก็สิมีรถรางครับ เป็นรางเข้ามานี่ครับ โอ้ผมบ่ได้เอาเบ็ดมานำครับ ถ้าได้เอาเบ็ดมานำนี่ ว้ายสิซิดปลาก็สิบ่ได้อยู่บ่อยู่นี่ ปลาปลาบูคอดหลายครับอยู่นี่ Hello.
Beautiful day.
Yes yes yes.
It's so nice to have some sunshine.
Yes ครับอ่าผู้คนเพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ คนนิวซีแลนด์เพิ่นสิบ่ถือโต ตั้งแต่กี้ผมก็เคยมาซิดเบ็ดอยู่ครับ แต่ว่าเอาปลาขึ้นยากครับ มันมีสาหร่ายไอ้ใบใหญ่ๆครับ มันเลยเอาขึ้นยากไปนิดหน่อยครับ แต่ว่าจุดพุ่นผมยังบ่ทันได้เคยไปแท้ครับพุ่นน่ะ จุดพุ่นน่ะ ว่างๆผมสิพาไปครับพุ่นจุดพุ่นครับ เป็นชายหาดกับชายหาดชายหาดตั้งแต่พุ่นละครับพูนครับแล้วก็ยาวเข้าไปพุ่นครับฮอดพุลานาผาเข้าไปพุ่นครับแต่ว่าผมบ่ทันได้เคยไปเดียผมสิไปอยู่เพราะว่าผมเป็นคนมักวิวครับปกติผมคันเห็นวิวเนี่ยบ่ได้ครับผมจอดรถถ่ายรูปรถว่าเมื่อนี้อากาศดีครับไปเฮ็ดงานมาแล้วครับเฮ็ดงานมาครึ่งมื้อก็เลยพาหลานน้อยมาเลาะครับว่าสิมาเบิ่งไอ้แมวน้ำจังว่าสิเห็นบ่บุเบิ่งดูครับหลานน้อยเบิ่งดูลูกเคิงนะครับนี่หลานน้อยนี่ครับลูกเคิงพ่อเป็นคัมพูเดียครับแต่ว่าแม่เป็นไทยเนาะครับเนาะพ่อเขาหลานเขยนี่โอ้นิสัยดีครับไอ้เจสันอายุบอลเฮียไอ้หลานเขยเกิดอยู่นี่ครับเกิดแต่ว่าหลานเขยเป็นจีนแต้จิ๋ว
Yeah.
I did, I did it.
นิสัยดีครับหลานเขยโอ้ครับปุ่นนะเบิ่งดูข้างหน้าครับเบิ่งดูครับปุ่นนะนก
No. I'll throw a bigger one.
ไฮ
Hi.
ผู้สาวกับมายางครับผู้สาวกับมายางโอ้บ่เห็นเลยครับเมื่อนี้ไอ้แมวน้ำบ่เห็นเลยครับปกติแมวน้ำจิขึ้นมานอนอยู่นี่ครับยามหน้าฮ้อนผมมานี่ยามใดนี่แมวน้ำเต็มแล้วครับนี่อยู่นี่แต่ว่านี่คือเมื่อนี่เบิ่งช่วงคันบ่ว่าเขาย่านเรือนี่ครับเพราะว่าเรือใหญ่มาดูดมาดูดก้อนหินออกจากทางเรือใหญ่ครับแมวน้ำเลยอาจสิย่านครับเขาก็เลยสิบ่ขึ้นมาเบิ่งช่วง
Get one is about to die.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Where?
Over there.
Yeah!
Oh, there, there.
<laughs>
He's sleeping.
Oh,
Where'd it go?
is that you? Yeah, I think so.
Yeah, he's sleeping. I think he's sleeping.
Yeah, where is
Over here.
<laughs> นอนเองเองอยู่ครับ
I
Wait, wait, wait.
โอ้ยินดีครับ
He's sleeping. Come, come, look, he's sleeping.
เออ don't too close, okay?
You're not too close. I just want to show.
เออ
He's sleeping.
เบิ่งดูครับมันครับ
I'll take a photo for you.
เห็นบ่ครับ อันนี้อันนี้โตใหญ่ครับนี่อาจจะเป็นลูกครับนี่เขานอนอยู่ตั้งแต่ละครับปกตินี่เขาที่ขึ้นมานี่เต็มแล้วครับอันนี้ก็เป็นสุดของไอ้ท่าเรือเก่าแล้วครับโอ้อันนี้เพิ่นเฮ็ดเสาขึ้นมาใหม่เด้นี่เพราะว่าเสานี่มีไอ้สัญญาณมีหยังนำครับนี่ตั้งแต่กี้เสานี่สิอยู่ซื่อพี่ครับเสาสิอยู่ทางทางพี่อันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่ครับผมก็บ่ได้มาโดนแล้วครับเพราะว่ายามพายุมาคืนนี้ยังก็แห้งอยู่ครับอยู่นี่ ที่ทะเลไงล่ะครับทั้งมันทะเลมหาสมุทรแปซิฟิกล่ะครับ ขอบประเทศของนิวซีแลนด์ก็สิเป็นนี่แหละครับเป็นทะเลที่ละแล้วก็ อาเรีย
Oh yeah, take a photo of it.
Do you see the seal?
My shoe is so dirty, Papa.
โอ้หลานหลานหน่อยว่าเห็นอยู่สั่น
Mama will clean it, don't worry.
แมวน้ำตัวใหญ่ก็หลานน้อยครับ
Daddy, that was a big one.
เฮ้
Yeah.
น้อยนี่เว้าเก่งๆเนี่ยครับนี่หลานน้อยนี่ เบิ่งคลื่นทะเลครับ เพราะว่าอากาศดีครับ อากาศดีแห้งเมื่อนี่ <laughs> โอ้หลานน้อย
Wow, baby.
ครับเป็นยังไงครับ เห็นวิวแล้วเป็นยังไงมักบอครับนิวซีแลนด์น่ะมักบออยากมาเที่ยวบอครับนิวซีแลนด์มาเที่ยวนะครับเด้อเก็บเงินแล้วก็มาเที่ยวครับนิวซีแลนด์นี่สวยงามครับจังผมอยู่นี่ ผมไปเรื่อยๆผมไปเฮ็ดงานแน่ผมก็เห็นหม่องใดงามๆผมก็สิ พยายามถ่ายรูป ถ่ายคลิปให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งเนาะครับเนาะเบิ่งดูครับคุณข้างหลังผมงามๆครับทางหน้านี่ก็งามครับจังไหนก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อนิโคลอีสาน NZ เด้อครับ สวัสดีครับ